กระท่อมฮะ
อา
กระท่อมเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ถ้า ใครที่คุ้นเคยนะฮะ ใครปลูกกระท่อมนี่ติดคุกนะฮะแบบเดียวกับปลูกกัญชาในสมัยก่อนนะครับแต่ว่าดีเดย์แล้วครับล่าสุดนะฮะปลดพืชกระท่อมพ้นยาเสพติด
ค่ะ
24 สิงหาคมนี่แหละครับก็จะเป็นข่าวดีนะฮะเพราะว่าอาจจะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งก็ได้นะครับ คือการปลดพืชกระท่อมออกจากยาเสพติดให้โทษนะฮะก็จะมีผลบังคับตามพรบยาเสพติดให้โทษนะฮะฉบับที่8นะฮะพ.ศ. 2564 นะครับในวันที่ 24 สิงหาคมนี้นะฮะ พอทำแบบนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นฮะทำให้ประชาชนอย่างเราๆเนี่ยครับสามารถปลูกและก็ขายได้นะฮะส่วนการนำเข้านะฮะหรือส่งออกไปต่างประเทศในเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยต้องขออนุญาตก่อนเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ฮะไม่แน่นะครับอาจจะเห็นเครื่องดื่มที่อยู่ตามร้านสะดวกซื้อฮะในตู้แช่ ชารสใบกระท่อมเป็นไปได้นะฮะ
อา
ก็วันนี้ฮะคุณอนุชาบูรพชัยศรีฮะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะฮะว่าจะมีการปล่อยผู้กระทำความผิดตามกฎหมายพืชกระท่อมจำนวน 1,038 รายนะฮะเยอะมากนะฮะโดยถือว่าไม่เคยกระทำความผิดฮะสำหรับผู้ถูกจับกุมหรือจำเลยในชั้นต่างๆฮะจะได้ดำเนินการตามแนวทางการปฏิบัติของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปล่อยตัวผู้กระทำความผิดและผู้ต้องขังคดีความผิดเกี่ยวกับพืชกระท่อมต่อไปในเบื้องต้นนะฮะภาครัฐก็จะได้รับประโยชน์นะฮะเมื่อมีการปลดกระท่อมออกจากยาเสพติดให้โทษนะครับสามารถลดค่าใช้จ่ายทั้งในส่วนของภาครัฐแล้วก็ผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยมูลค่านะครับ 1,691 ล้านบาทนะครับไม่ใช่เล่นๆนะครับเยอะมากนะครับ
อืม
โดยสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศหรือ TDRI นะฮะก็ศึกษาแล้วก็พบว่าค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคดีนะครับที่เข้าสู่การพิจารณาของศาลเนี่ยเท่ากับ 76,612 บาทนะครับซึ่งคดีข้อหาพืชกระท่อมที่ขึ้นสู่ศาลตั้งแต่ 1 มกราคมปีที่แล้วนะฮะ 2513 ถึงมิถุนายน 2514 นะฮะ แค่ 18 เดือนนะฮะกอย่าคุณผู้ฟังครับมี 22,076 คดีฮะ โอ้ทำไมมันเยอะขนาดนี้ครับแปลว่าเอ๊ะมันเป็นพืชเศรษฐกิจมาตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่ามันไปอยู่ในสารระบบว่ามันเป็นยาเสพติดให้โทษมันเลยยังไม่สามารถที่จะเอามาทำเศรษฐกิจได้เนาะแต่ว่า
ค่ะ อืม
22,000 คดีนี่เยอะมากนะฮะเพียงแค่ 18 เดือนนะครับก็ทั้งนี้ฮะคุณสมศักดิ์เทพสุทินฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็กำชับให้สำนักงานปปส.นะครับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเร่งสร้างการรับรู้ให้ประชาชนทราบถึงข้อกฎหมายนะฮะว่าตั้งแต่
ค่ะ
24 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับประชาชนปลูกและบริโภคกระท่อมตามวิถีชาวบ้านซื้อขายใบกระท่อมไม่ผิดกฎหมายแต่ ห้ามนะฮะนำไปผสมยาเสพติดอื่นๆเช่น4คูณ100อันนี้ผิดแน่นอนตามกฎหมายนะครับไม่ต้องตั้งข้อสงสัยเลยว่าทำไมผิดนะฮะ ส่วนการนำเข้าหรือส่งออกไปต่างประเทศในเชิงอุตสาหกรรมอันนี้ต้องขออนุญาตก่อนนะครับก็ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะก็กล่าวด้วยว่า ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคือท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะย้ำถึงการปราบปรามยาเสพติดให้เป็นวาระสำคัญเร่งด่วนนะฮะโดยเน้นจับกุมยึดทรัพย์นะฮะลงโทษทางอาญาเครือข่ายผู้ค้านะครับควบคู่ไปกับการบำบัดนะฮะโดยนำผู้เสพเนี่ยเข้าสู่กระบวนการรักษาที่เหมาะสมนะครับขณะเดียวกันก็ต้องรณรงค์สร้างการรับรู้นะครับและก็ภูมิคุ้มกันในกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงรวมถึงกลุ่มเสี่ยงที่เป็นแรงงานนอกระบบด้วยนะฮะคือถ้าพูดถึงตรงนี้ไอ้คำว่าแรงงานนอกระบบเนี่ยผมอยากจะชวนกอย่าและคุณผู้ฟังทุกท่านคุยเรื่องนี้นิดนึงคือ แถวบ้านพี่เนี่ยนะจังหวัดนนทบุรีเนี่ยจะมีสามล้ออยู่แล้วคนถีบสามล้อเนี่ยนะจะเป็นจำเลยประจำจำเลยที่สังคมบอกว่าโอ้ยเนี่ยเขาเสพใบกระท่อมเสพจริงไม่จริงไม่รู้แหละแต่พอบอกใบกระท่อมปั๊บผิดกฎหมายไงโอ้โหดูน่ากลัวคนก็ไม่กล้าไปขึ้นสามล้อถีบนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
จริงๆมันก็ต้องใบกระท่อมนี่มันถ้าเกิดมันปลดล็อกแล้วเนี่ยควรจะให้ความรู้ไหมเฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยเรียกว่าบริโภคได้ประมาณเท่าไหร่ มากเกินไปก็ไม่ดีถูกไหมฮะอาจจะเกิดให้เกิดความมึนเมาหรือว่าอาจจะง่วงเหงาหานอนได้หรือเปล่านะครับทีนี้ก็ถ้าย้อนไปดูตามกฎหมายประเทศไทยเนี่ยนะฮะพรบยาเสพติดให้โทษเนี่ยตั้งแต่พศอะไรรู้ไหมฮะ2522ฮะ
อืม ค่ะ
พี่ยังเดินไม่ได้เลยครับ2522 นี่พี่ยังเดินไม่ได้เลยนะฮะ
อืมนานมาก ค่ะ
จะเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่5แบบเดียวกับกัญชานะฮะจัดเป็นยาเสพติดกระตุ้นประสาทนะฮะแล้วก็ทางกองควบคุมวัตถุเสพติดนะฮะขออภัยฮะอย.เนี่ยนะฮะก็ได้ให้ความรู้เรื่องสรรพคุณทางยาไว้ว่าสมัยโบราณเนี่ยกระท่อมเนี่ยฮะเป็นพืชที่ใช้เข้าเป็นตัวยาในตำรับพวก ประเภทยาแก้ท้องเสียฮะในสูตรยาของหมอพื้นบ้านหรือหมอแผนโบราณแม้ใบกระท่อมเนี่ยจะให้ผลการออกฤทธิ์ที่อาจจะมีประโยชน์ทางยาได้แต่ก็
อืม ค่ะ
อาจจะมี side effect นะฮะมีผลข้างเคียงทางด้านเสพติดแล้วก็มีผลเสียต่อสุขภาพหากใช้ติดต่อกันนานๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูเนี่ย ทุกอย่างครับกอย่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียอยู่แล้วถูกไหมฮะอะไรที่มากเกินไปมันก็อาจจะไม่ดีมันก็เป็นผลเสียแต่ถ้าใช้ให้มันเหมาะสมเนี่ยอย่างที่อย.เขาบอกเนี่ย นะฮะมีเป็นพวกยาแก้ท้องเสียได้ แบบเนี้ย
ค่ะ
น่าจะเป็นอีกพืชเศรษฐกิจนึงนะยกเว้นเรียกว่าอะไรนอกจากกัญชากัญชานี่ต้องบอกว่ามาแรงทั่วโลกนะฮะแต่ใบกระท่อม
อืม
ประเทศไทยอาจจะเป็นมหาอำนาจด้านใบกระท่อมส่งออกได้ไหม สูตรต่างๆ
เป็นไปได้
ใช่ไหมพวกอะไรนะยาตำรับแผนโบราณต่างๆของเราหรือเครื่องดื่มหรือสารพัดนะฮะเครื่องหอม เครื่องสำอางได้ไหม
ค่ะ
เนี่ยใช่ไหมต่อไปไปเลยแข่งกับเกาหลีฮะเครื่องสำอางสูตรใบกระท่อมทำไมจะไม่ได้
อืม
นะครับ
คือต้องบอกว่าอย่างกัญชาหรือใบกระท่อมเนี่ยมันจะเป็นในความรู้สึกของกอย่ามันจะรู้สึกเทาๆอยู่ตลอดเวลาคือมันไม่ได้เป็นยาเสพติดจ๋าเสียทีเดียวมันยังมีความเป็นสมุนไพรอยู่ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ก้ำกึ่งๆในความรู้สึกว่ามันผิดมันไม่ผิดถ้าใช้
อืม ใช่ไหม อืม อืม
ตามแบบอย่างคนทั่วไปที่กลุ่มของคนใช้แรงงานเนี่ยก็ยังเข้าใจว่าเขาเคี้ยวใบกระท่อมเพราะว่ามันจะทำให้ทนงานทนแดดทนฝนมากขึ้นอันนี้คือความเข้าใจที่เราเข้าใจแบบนั้นนะคะ
อืม ใช่ อืม
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ออกมาก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเราเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากที่ปลดล็อกให้กัญชาเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้ตามปริมาณที่จำกัดเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่ามีสินค้าหลายอย่างเลยพี่โทมัสเดี๋ยวนี้เนี่ยไปร้านน้ำนะคะเราก็จะเห็นว่าเขาจะใช้แต่เขาใช้คำน่ารักนะก็ย่าชอบเขาจะใช้ประมาณว่าน้ำอารมณ์ดีน้ำอารมณ์ขัน <chuckles>
ครับ อืม อืม <laughs> เออ เอออะไรนะแบบอะไรนะเครื่องดื่มไปด้วยกันแต่กันนี่ลงท้ายยอหญิง
เออ ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
กันและกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นที่รู้กัน กันและกันอะไรทำนองเนี้ยนะเอ้ยไม่แน่ของพวกนี้มันอาจจะเป็นพืชเศรษฐกิจอีกอันหนึ่งที่ตอนนี้เรามองหาทุกทางฮะอะไรกระตุ้นเศรษฐกิจได้เอาหมดนะครับโดยเฉพาะถ้าส่งออกได้ยิ่งดีนะครับ
อืม